ก็คือความรู้ของระดับโลกุตระขั้นอริยะ ซึ่งมีญาณเจ็ด นะ ก็ยืนยันได้ว่าจะเป็นโสดาจริงๆก็ต้องมีญาณเจ็ดนี้จริงๆมากหรือน้อยก็แล้วแต่ พระผู้ติดตามดีๆมีหลักเกณฑ์ทั้งศีลสมาธิปัญญา นะแล้วก็มีวิมุตติหลุดพ้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะหลักศีลนะเป็นตัวตั้งเป็นตัวกำหนดแท้ๆเลย กำหนดเป็นหลักศีลตั้งแต่ศีล 1 2 3 4 5จนกระทั่งเป็นพื้นฐาน แล้วก็ศีล8ศีล9ศีล10ศีลจุลศีลอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งจะรู้ได้ว่าเรามีความเจริญมีความสูงขึ้นเจริญขึ้นจริงตามหลักเกณฑ์ของศีลนี่เป็นตัวจะชัดเจนเลยว่า เราต่ำหรือสูงจริง นะเราต้องติดยังยึดจริงอยู่หรือว่าเราวางเราปล่อยได้แล้วจริงๆนะศีลนี่เป็นข้อกำหนดเลย นะเพราะนั้นเราจะไม่มีศีลมากำหนดเลยมั่วๆไม่มีหลักเกณฑ์ที่จะบอก ศีลคล้ายๆกับมีเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7 8 9 10อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีเลข1 2 3 4เราไม่รู้ขั้นตอนเลยนะ ถ้าโลกนี้ไม่มีเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่รู้กันทั่วโลกเลยเป็นสากล เราจะไม่รู้โลกนี้จะไม่รู้เลยว่า โทษมันจะไงเว้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันไม่มีเนาะ มันจะพูดก็ไม่รู้เรื่องเลย มั่วก็ไปหมดเลยต่ำสูงสูงต่ำมันไม่มีขนาดไม่มีอาการกำหนดเลย นะชั้นเดียวกันนะศีลนี่แหละเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าคนไม่มีศีลเป็นตัวข้อกำหนดเลยนะ คุณจะไม่รู้เลยว่าอะไรมันมากกว่าอะไรอะไรมันน้อยกว่าอะไรมันอะไรมันต่ำกว่าอะไรอะไรมันสูงกว่าอะไรจะไม่รู้เลย ในคุณธรรม คุณธรรมจริงๆนะ เพราะงั้นศีลจึงเป็นตัวกำหนดที่สำคัญมากคนที่ไม่มีศีลเลยเนี่ย ยาก เพราะศาสนาอื่นๆที่ไม่มีศีลเป็นตัวกำหนดเนี่ยยังรู้รายละเอียดของความสูงความต่ำอย่างชัดเจนจริงๆไม่ได้หรอก นะเพราะ ศีลเนี่ยสมาธิปัญญาวิมุตติเนี่ย มันเอาจิตเป็นตัวเกณฑ์เลยเพราะอธิจิตต่อจากศีลเนี่ย ก็เป็นตัวจริงเป็นตัว วัดเลย เป็นตัวจริงอย่างศีลข้อหนึ่งเนี่ย เอาเป็นคนที่มีจิตใจรู้จักชีวิตชีวะเป็นหลักเลย มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จริงๆเลย เห็น สัตว์ด้วยกันจริงๆเนี่ย เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ สัตว์เล็กสัตว์น้อยโดยเฉพาะเป็นลำดับอีกเหมือนกัน ถ้าสัตว์สูงสูงสัตว์อะไรก็ต้องเป็นคนนี่แหละและคนก็ยังมีขั้นตอน ของเหตุปัจจัยที่จะชี้บ่งว่าสูงคือคนไหนคนใด ทางด้านรูปธรรมทางนามธรรม ใช่ไหม ซึ่งมันโอ้โหซับซ้อนลึกซึ้งละเอียดมากเลย แต่ศึกษาจริงๆแล้วเราจะรู้ นะจะรู้ได้เรื่องจิตนี่แหละเป็นหลัก นะ เพราะงั้นก็ลองมาอธิบาย ก่อนจะข้อ6ข้อ7ไล่ข้อ1มาเลยดีกว่า นะทวนปัญญา7ก็แล้วกัน ญาณ7ของพระอริยะโสดาบันขั้นต้นนะ โสดาบันนี่ขั้นต้นเลยอริยะโลกุตระนะ อ้าวทวนข้อที่1เลย ข้อที่1อาตมาไม่อ่านหรอกอ่านแล้วพวกคุณก็ฟังก็เคยอ่านกันทั้งนั้นน่ะ พวกเรา ไม่อ่าน จะ อัตโนมัติของอาตมาอธิบายเลย ศีลข้อหนึ่งก็คือ เราจะ ว่าไม่ใช่ปัญญาข้อหนึ่ง แหม วิปลาสนะวิปลาสกำหนด สัญญาวิปลาส จะเอาอันนี้สภาวะนี้เอาใช้ภาษาอันนี้ไป เรียกมันซะแล้ว เอา ปัญญาหนึ่งเนี่ย คือ ปัญญาต้องรู้ว่า เราหลุดพ้นกิเลส เราหลุดพ้นกิเลส ทีนี้กิเลสของแต่ละคนไม่เหมือนกัน กิเลสของใครก็แล้วแต่คุณกำหนดของตัวเองเลย อ้าวตัวนี้ต่ำสุดของเรานะ ตัวนี้เป็นกิเลสที่หยาบพวกเรานะ แม่มัน ร้ายอ่ะมันเราเองเราว่ามันเอาออกก่อนเพื่อนแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรกันเลยเราทำโทษให้เราด้วยทำทุกข์ให้เราด้วย มันไปทำให้ผู้อื่นด้วยมันอยู่กับเราไปทำบิดเบียนผู้อื่นไป ทำให้ผู้อื่นไม่ดีด้วย เอาตัวนี้แหละ ของใครก็ของตัวเอง ของใครของตัวเอง นะเสร็จแล้วเราก็ พยายามลดละตามทฤษฎีพระพุทธเจ้านี่แหละ อ่านจิตให้ออกมีสังกัปปะเจ็ด นะมันเกิดเมื่อไหร่กระทบกับอะไรก็นี่แหละกิเลสตัวนี้มันกระทบอะไรก็ได้มันแต่ จะกระทบสัตว์จะกระทบของ จะกระทบด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เป็น กามคุณห้า คุณก็เข้าใจให้ได้เลยว่าเนี่ยมันเป็นกิเลส สามหลักได้ใหญ่เนี่ยหนึ่งสัตว์ สองของสามทวารตั้งห้าหกก็จิตเนี่ย มันเป็นกิเลส อาตมาขอเรียกรวมๆว่ามันเป็นกิเลสมันเป็นตัวที่จะ มันหยาบ อันนี้หยาบของเรา เราก็จัดการ ละล้างมันให้ได้ โดยตัวที่จะมันละล้างให้ได้นั้นอย่างสมบูรณ์ก็คือด้วยปัญญาหรือด้วยญาณ ด้วยญาณด้วยความรู้ ด้วยญาณว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันของเก๊ ของเก๊มันไม่จริงมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันไม่มีจริงหรอก แต่มันทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เราเป็นภาระทำให้เราต้องติดต้องยึดทำให้เราต้องอยู่อย่างเงี้ยอยากมันล้างนี่มันอยากล้างมันนี่แหละ มันเป็นตัวภัยตัวโทษตัวทุกข์ตัวไม่ดี ที่เราสรุปแล้วไอ้ตัวนี้แหละ คุณก็พยายามที่จะให้มันเห็นว่าเองไม่ใช่ตัวจริงเองไม่มีจริงเองมันหลอกทั้งนั้นนะไม่มีตัวตนจริงแล้วแต่เองเกิด ในจิตข้าเนี่ยเป็นเองเป็นภาระนะ ภาระนี่แหละตัวทุกข์ มันยังต้องแต่งอยู่นี่ยัง เองไม่มาเกิดในจิตข้าเลยได้ไหม นะ ต้องให้มันไม่มาเกิดในจิตเราได้เลย โดยไม่ใช่มันต้องใช้การกดข่มเท่านั้น ถ้าการกดข่มพอได้เอาก็ได้แล้วก็รู้กดข่มนะต่างกันกับ รู้ด้วยความรู้ปัญญาฉลาด รู้ด้วยความจริงที่รู้ด้วยธาตุต้องแยกธาตุปัญญาหรือธาตุญาณกับธาตุกดข่มออกนะ คุณต้องแยกลักษณะสองลักษณะนี้ออก ถ้ายังกดข่มอยู่ ยังไม่สมบูรณ์ ไม่ใช่ ต้องปัญญาต้องรู้ ไม่ได้กดอะไรเลยไม่ได้ข่มอะไรเลย ฤทธิ์ของปัญญาที่ธาตุรู้อะไรมัน กิเลสมัน ไม่เข้ามันไม่เกิดในจิตเราเลย เพราะงั้นเราปฏิบัติมาปฏิบัติมามันจะเกิดบ้างเบาลงเบาลงจนกระทั่งมันไม่เกิด ได้นาน ได้ยาวนึกว่าหมดแล้วมาแวบอีก อย่างนี้เป็นต้น เราก็รู้เฮ้ย นึกว่ามันขาดเด็ดแล้วเองแวบมาอยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้ด้วยปัญญาอีก อย่ามาทำหน้าแสลน เอง ไม่ตัวจริงหรอกอนัตตาไม่มีตัวตนหรอก เราก็ต้องเล่นกับมันอย่างเงี้ย ต้อง รู้มันจริงเลยว่ามันมีอยู่กับเรา แล้วเราก็ต้องชัดเจนกับมันต้องสำทับกับมันจริงๆเลยตลอดเวลาเลย จึงเป็นสงครามกันแหมสงครามเรื้อรัง นะสงครามกิเลสกับคนของคนเนี่ยสงครามเรื้อรังยังเรียกว่าสรณะ จนหลงเป็นที่พึ่งนะสรณะ <laughs> ที่จริงเป็นสงครามแต่คนที่รู้ว่าเฮ้ย หลายอย่างนะหรือนึกเป็นที่พึ่งเงที่จริงเป็นที่ที่ทำลายเรานะทำลายคนอื่นด้วย ไม่ใช่ที่พึ่งกันดีกันงามอะไร นะเพราะงั้นเราเอาออกได้จริงจริงจริงนี่สรุปทีนี้ข้อหนึ่งปัญญาข้อหนึ่ง ละได้แล้ว เป็นวิติกมกิเลสวิติกมกิเลสแปลว่าล่วงพ้นไปแล้ว หลุดพ้นไปแล้ว ผ่านมาแล้ว ทีนี้มีกิเลสปัจจุบันเรียกว่าปริยุทธานกิเลส กิเลสที่เกิดอยู่ปัจจุบันนี้แหละ อันนั้นน่ะ หลุดพ้นมาแล้วแน่นอนมันจะต้องเป็นระดับที่หนึ่ง ระดับต่อมาที่สองคือปริยุทธาน ที่กำลังอยู่กับเราเดี๋ยวนี้ นะ กลุ่มลุมอยู่กับเราตอนนี้ นะกำลังอยู่กับเรานี่แหละตรงตัวนี้แหละ แล้วเราก็รู้ว่า มันจะรู้ว่าไอ้ตัวที่ได้แล้วคืออะไรคืออย่างไร ไอ้ตัวที่ยังไม่ได้แม่มันต่างกันนะ ถ้าใครยังแยกไม่ออกว่าไอ้ตัวที่ยังเล่นเรากลุ่มรุมเราอยู่นี่กับไอ้ตัวที่มันไม่มีกับเราแล้วเนี่ย สองอย่างนี้มันต่างกันคุณแยกต่างกันอย่างนี้ไม่ออก ก็ อย่าพึ่งเลยอาตมา คงจะสอนไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าปัญญาหรือญาณของคุณยังแยกสองอย่างนี้ไม่ออกและคุณก็ยังทำไม่ได้จนไม่รู้ก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าคุณได้แล้วกับไอ้กำลังตัวที่ต่อมาหนึ่งสอง ขั้นที่สองคุณยังทำขั้นที่หนึ่งคุณได้แล้วผ่านแล้ว คุณยังไม่ได้ มันก็พูดก็ไม่รู้เรื่องนะตอนเนี้ย คุณยังทำไม่ได้เลยคุณก็ค่อยเรียนไปเรียนไปว่ากิเลสคืออะไรแล้วก็ทำให้ออกได้แล้วค่อยเป็นญาณหนึ่ง เพราะว่ามีตัวได้แล้วกับตัวที่กำลังทำอยู่ เป็นลิงคะเป็นความแตกต่างกัน อาการมันก็เป็นนามธรรมอาการของกิเลส ลิงคะต่างกัน นะอาการลิงคะนิมิตก็คุณก็ต้องรู้อาการนั่นแหละเป็นเครื่องหมายรู้แต่ใจของคุณก็ต้องสัญญากำหนดรู้เป็นเครื่องหมายเพราะมันเป็นนามธรรมมันไม่เป็นสีเป็นสันไม่เป็นเส้นเป็นสายไม่เป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนเป็นแท่งอะไร นามธรรมก็ บางเบายิ่งกว่าลม บางเบายิ่งกว่าอากาศอีก คุณก็ต้องรู้ อาการของมันไม่รู้จะใช้ภาษาว่าอะไรแล้วอาการะ นะอาการลิงคนิมิตคุณก็หมายเอาเองกำหนดเอาเองอันนี้ไม่มีใครไปสามารถ กำหนดนิมิตของให้แก่ใครได้ ได้เป็นภาษาพูดบอกคุณก็ไปเอาภาษาไปใช้กับสภาวะ ให้รู้นิมิตนั่นเอง นะเพราะงั้นจึงรู้ได้ด้วยอาการลิงคนิมิต อุเทศอุเทศคือคำอธิบายเนี่ยอาตมาอธิบายฟังนี่คุณก็ฟังแล้วคุณว่าเข้าใจแล้วเข้าใจไปทำตามนี้ได้ไอ้ทำจริงๆก็สามนี่อาการลิงคนิมิต อุเทศคือการฟังไปจากผู้รู้ก่อน เพราะความรู้อันนี้ คุณเองจริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้ฟังจากสัตบุรุษจ้างคุณก็ไม่มีทางที่จะ รู้ได้
ทำไม่ได้ปฏิบัติไม่เป็น
ไม่ได้เลย นะความรู้อันนี้นี่ละเอียดจังขนาดที่พูดแค่นี้ก็เถอะ ทำไม่ได้หรอก นะต้องได้มาจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อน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 แล้วก็ถ่ายทอดกันมาอาตมาก็รับจากมาจากพระพุทธเจ้า นะ แต่เป็นเรื่องของคนมันต่างกันกับศาสนาเทวนิยมเทวนิยมก็บอกเป็นของพระเจ้าอยู่ไหนไม่รู้ แต่ของพระเจ้านั้น เทวนิยมอยู่ไหนก็พระพุทธเจ้าไง เป็นตัวต้น ไม่ใช่พระเจ้าเป็นตัวต้น พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ สัมผัสได้เป็นมนุษย์มีตัวจริง นะ ส่วนเทวนิยมนั้น พระเจ้า ตัวตนอยู่ไหน พระเจ้าอ่ะ พระบุตรมาก็เป็นมนุษย์ บอกพระบุตรมาถ่ายทอดเป็นมนุษย์ แม้แต่พระบุตรเองเคยสัมผัสพระเจ้าไหมไม่เคย เอามาโชว์ก็ไม่ได้พระเจ้า นามธรรมก็ไม่รู้ นะอย่างเงี้ย